สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ป้าเข้าสวน มาพ้อต้นพุทราของพันธุ์แสงทองนะคะเพื่อนๆ ที่มีลูกใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ลูกเริ่มใหญ่แล้วป้าก็เลยจะมาถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเพราะต้นนี้เป็นต้นที่เห็นเป็นลูก เป็นผลที่ ใหญ่กว่าทุกต้นนะคะเพื่อนๆ ป้าจำได้ว่าต้นนี้เป็นต้นแรกที่ป้าเห็นดอกของพุทราค่ะเพื่อนๆ ป้าเลยมาเบิ่งว่าต้นมันสิมีหน่วยใหญ่ขนาดใดแล้วเนาะค่ะ ก็เลยมาเห็นพอดี ไปเห็นเป็นผลอ่อนที่มีขนาด ใหญ่กว่าทุกต้นนะคะเพื่อนๆ จะใหญ่พอๆกันกับต้นเหรียญทองนะคะเพื่อนๆป้าจะเลยมาถ่ายเพื่อนๆเบิ่ง นี่ค่ะ แต่ต้นนี้เป็นต้นพันธุ์ของแสงทองนะคะ ปกติต้นพันธุ์ของแสงทองนี่จะบ่ทันได้เห็นชัดนะคะ จะเห็นเป็นของเหรียญทองหลาย แต่ต้นนี้เป็นของแสงทองก็เห็นชัดแล้ว เป็นลูกผลอ่อนนะคะเพื่อนๆป้าก็เลยเก็บมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งต้นพันธุ์ของเหรียญทองพร้อมค่ะว่าหน่วยจะขนาดใด นี่ค่ะ ของแสงทอง จะมีหน่วยมีผลที่ทรง ลีนะคะเพื่อนๆที่ป้าว่าพันธุ์แสงทองจะเป็นทรงลี ส่วนพันธุ์เหรียญทองจะกลมกว่าเนาะค่ะเพื่อนๆ ก็เห็นผลใหญ่ชัดเจนขนาดนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ป้าเห็นดอกก่อนนะคะเพื่อนๆ ป้าเห็นต้นนี้เป็นต้นแรกสำหรับ ดอกของพุทราจ้า ก็เห็นหน่วยประมาณนี้แหละค่ะสำหรับต้นที่ เป็นดอกก่อนนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นหน่วยประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวป้าจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งต้นพันธุ์ของเหรียญทองค่ะ ว่าหน่วยขนาดใดแล้ว ป้าว่าต้นพันธุ์ของแสงทองต้นที่ป้าให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ หน่วยจะลีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนค่ะ มุมทางนี่ ของแสงทองนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นชัดเจนแล้ว เดี๋ยวป้าจะเอามือมาลองให้เพื่อนๆเบิ่ง จะเห็นขนาดกันนะคะเพื่อนๆกับประมาณปลายมือของป้า เดี๋ยวจะไปเบิ่งต้น เหรียญทองค่ะที่นี่ เดี๋ยวป้าจะพาไปเบิ่ง นี่ค่ะของ แสงทองค่ะ เดี๋ยวป้าจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งต้นพันธุ์ของ เหรียญทองนะคะ ว่าจะหน่วยซ้ำใดแล้ว จ้าเพื่อนๆต้นนี้ก็ยังเป็นของแสงทองอยู่ค่ะเพื่อนๆ ต้นของเหรียญทอง จะอยู่นี่เด้อค่ะเพื่อนๆ ต้นของแสงทองเหรียญทองค่ะ ต้นของเหรียญทองนี่หน่วยกับเพิ่นกะ ใหญ่กว่าแสงทองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เหรียญทองทุกต้นนี่จะเห็นผลที่ ใหญ่ชัดเจนแล้วนะคะเพื่อนๆ เหรียญทองทุกต้นในสวนของป้านี่จะเห็นผลใหญ่แล้วค่ะ แต่แสงทองจะเห็นเป็นบางต้นนะคะ จ้าเพื่อนๆ ผลใหญ่แล้วจ้าของ เหรียญทองจ้าเพื่อนๆ ของเหรียญทองเด้อค่ะนี่ ก็เห็นทุกต้นนะคะสำหรับของเหรียญทองนี่ เห็นทุกต้นหน่วยก็จะประมาณนี้ค่ะแต่แสงทองจะเห็นเป็นบางต้นค่ะเพื่อนๆ บางต้นก็เป็นดอกอยู่ค่ะของ แสงทองแต่ของเหรียญทองจะเห็นประมาณนี้แทบทุกต้นนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ นี่คือต้นพันธุ์ของเหรียญทองค่ะ ต้องผูกสลับกันนะคะเพื่อนๆแล้วป้าจะให้เพื่อนๆสังเกตเบื้องยอดของพุทรานะคะตอนที่เริ่มเป็นดอกแล้วยอดจะบ่ใหญ่เด้อค่ะเที่ยวนี้ ยอดแตกออกมาจะบ่ใหญ่คือเที่ยวก่อนค่ะจะ ยอดน้อยแล้วค่ะยอดเริ่มบ่ใหญ่แล้ว เพราะเพิ่นกะจะให้ดอกให้ผลแล้ว ยอดก็เลยบ่ใหญ่คือตอนช่วงที่บ่ทันได้แตกดอกนะคะเพื่อนๆ แต่ต้นนี้เป็นต้นพันธุ์ของแสงทองค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่สมบูรณ์ของสวนเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ต้นที่สมบูรณ์อยู่ เพราะต้นต่อเพิ่นใหญ่ค่ะต้นนี้ ต้นต่อของเพิ่นจะใหญ่ เป็นต้นที่สมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะให้เบิ่งผล ของ แสงทองนะคะ สำหรับต้นนี้จะเห็นชัดอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นต้นที่ออกดอกเร็วอยู่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะถ่ายเพื่อนๆเบิ่ง นี่ค่ะ คือพันธุ์ของแสงทองค่ะ เดี๋ยวเบิ่งอีกช่อใหม่นะคะเพื่อนๆน้ำติดไป ป้าไปยังไม่ทันได้เลยน้ำติดแล้ว เดี๋ยวจ้ะ เบิ่งผลพุทรานี่ กะอายุอยู่ที่2 เดือนครึ่งเนาะค่ะเพื่อนๆอายุอยู่2 เดือนครึ่ง นี่เด้อค่ะ ผลเห็นประมาณนี้มีดอกมีผลเราก็คงจะ ได้เก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะจะมีผลอ่อนผลแก่ไป เพราะเห็นผลแล้วแต่เป็นดอกก็ยังมีเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ผลของพุทราก็ประมาณนี้ สำหรับผู้ที่มาเบิ่งใหม่ ต้นพันธุ์นี่ก็คือตัดวันที่ 10 มกราเนาะค่ะเพื่อนๆตัดวันที่ 10 มกราเมื่อที่ป้าทายคือวันที่ 27 มีนาค่ะเพื่อนๆเวลาป้ามาทายเพื่อนๆจะได้ยินเสียง ของสร้างที่มันตอกใหม่นะคะเพื่อนๆ พอดีป้าให้เพื่อนมาเฮ็ด ที่จอดรถให้นะคะเพื่อนๆอยู่ใกล้ ต้นพุทราป้าก็เลยบ่ค่อยได้มาถ่ายโซนทางนี้นะคะ เป็นอาทิตย์แล้วที่ป้าจะถ่ายอยู่โซนที่ป้าบอกว่าเป็นต้นต่ำนะคะเพื่อนๆต้นทางสูงนี่ป้าบ่ได้มา เพราะพอดีสร้างเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ ป้าก็เลยบ่ได้มาถ่ายทางนี้นะคะเพื่อนๆโซนทางนี้จะเป็นต้นที่สูงนะคะเพื่อนๆทุกต้นก็แทบจะ ก็เลยหัวป่านะคะ เลยหัวป่าแทบทุกต้น ถ้าต้นบ่สูงหลายก็จะประมาณหัวค่ะ สำหรับต้นที่สูงก็จะเลยหัวไปแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าถ่ายเพื่อนๆเบิ่งก็เห็น ผลแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นผลชัดเจนแล้วทั้งสองพันธุ์นะคะเพื่อนๆทั้งพันธุ์เหรียญทองและพันธุ์แสงทองนะคะ ยอดนะคะเพื่อนๆยอดจะบ่ค่อยใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะถ้าเริ่มเป็นดอกเป็นผล ยอดของพุทราก็จะบ่ได้ใหญ่เด้อค่ะเพื่อนๆจะเป็นยอดที่น้อยๆแล้วค่ะเพื่อนๆเริ่มแตกเป็นยอดน้อยแล้วก็จะมีดอกมีผลนะคะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆยอดเพิ่นก็บ่ใหญ่เนาะค่ะเพื่อนๆแต่ดอกก็หลายอยู่ ป้าว่าจะ ได้ฉีดพ่นยาแต่ ป้าอยากจะ หา ใบนะคะใบที่มันเป็นพันๆไว้นะคะเพื่อนๆป้าจะเอาออกก่อนเดี๋ยวป้าฉีดยาจะบ่ได้ผล ใบที่มีลักษณะคล้ายๆจะมีหนอน ที่ซ่อนอยู่เราก็ต้องเอาออกก่อนนะคะเพื่อนๆเวลาเราฉีดยาจะได้ ตายนะคะเพื่อนๆมันจะได้ตาย ถ้ามันอยู่ในใบที่พันอยู่ เวลาเราฉีดก็จะบ่ได้ผลนะคะเพื่อนๆก็เบิ่งบรรยากาศรอบๆสวนนะคะเพื่อนๆ2 เดือนครึ่งจ้า2 เดือนครึ่งก็ใหญ่ประมาณนี้แล้ว มีผลหลายแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าจะเพื่อนๆเบิ่งต้นนี้ก็คือ ป้าจะไปเฮ็ดเวียกต่อแล้วให้เพื่อนๆเบิ่งต้นนี้ก่อน2 เดือนครึ่งค่ะ ก็คือป้าบอกนะคะเพื่อนๆสำหรับต้นของแสงทองจะเป็นผลไม่ค่อยหลาย จะเห็น ดอกนะคะเพื่อนๆแต่สำหรับเหรียญทองจะเห็นผลหลาย ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นดอกซะหลายเนาะค่ะเพื่อนๆ สำหรับยอดของพุทรากะบ่ใหญ่แล้วเนาะค่ะ เริ่มบ่ใหญ่แล้วค่ะ เริ่มเป็นยอดที่น้อยแล้ว มีดอกแล้ว ค่ะ ป้ากะขอขอบคุณเพื่อนๆเด้อค่ะ ที่มาเลาะพา ที่ป้าพาเพื่อนๆเลาะชมสวนที่มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเพื่อนๆ เที่ยวชมสวนเบิ่งนำกัน ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมเด้อค่ะ กดติดตามไปเบิ่งนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ